เค
มาค่ะ มาเปิดเสื้อขาวกันต่อนะคะลูกค้าป้ายแอปเปิ้ลจ้า เสื้อขาวเสื้อขาวนะคะลูกค้า WTA ค่ะ เสื้อขาวเสื้อยืดขาวเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่เปลือกก่อนแป๊บนึงนะคะ
อ่ะ
ใส่เปลือกก่อน WTA เสื้อยืดขาวหญิงค่ะลูกค้า คลาไซส์นะคะลูกค้าคลาไซส์นะแม่ป้ายแอปเปิลค่ะ เข้ามาแล้วนะคะฝากกันกดไลค์กดแชร์ให้หนูหน่อยนะคะ รอสักครู่นะจ๊ะ
เติมเพื่อก่อน
เติมเผือกก่อน แป๊บหนึ่งแม่ เดี๋ยวน้องฉีกขาด
เปิดความเป็นรถ
มาจ้า
ไปดูความเป็นรถนะ
ป้ายแอปเปิลค่ะลูกค้าแอปเปิลแอปเปิลนะจ๊ะแอปเปิลค่ะ
แต่เป็นนะจ๊ะ
มาค่ะ มาเริ่มกันเลย แน่นตับแม่ นี่ค่ะลูกค้า ตัวแรกนะคะ ความแบบรูปปงรูปปัดอะ
โอ้โรลลิงด้วย
ดู
นี่โรลลิง
โรลิน
ไว้อะพี่ใหม่ ไม่พี่ก่อน
มีขาวแบบหลายหลายโทนเนาะลูกค้า นี่จ้ะ ความแฟชั่นนะจ๊ะ แบบ
โรลลิงมาแล้วจ้าโรลลิงสโตน
แม่แม่เข้ามาแล้วคอมเมนต์สอบถามกันได้นะคะอู้ดูดีน่ารัก
ไป เก้าอี้สีแดงไงพี่เขานั่งหน่อย
ตาลักบอ น่ารักมากลูกค้า
นี่งานช่างหน่อย
สร้าง
สร้างหน่อยสร้าง
สร้าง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 
อันนี้กล่องล้วนๆเลยนะจ๊ะ
นี่ค่ะลูกค้า
ไม่มีดัดแปลงค่ะ
วันนี้เรามี
รีสดๆ
แขกผู้มีเกียรติ <laughs> เรามีแขกผู้มีเกียรติด้วยนะคะ
นี่น่ารักมากสกรีนเขาก็สวยนะจ๊ะ
แน่นตับ
สีแบบ ไม่ได้ติด
กี่ตัวยังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวนับให้อีกทีจ้ะแม่ ดูลูกค้า เอาไปรีดหน่อย ไม่รีดหน่อยอะต้องรีดเลยแหละ
ไปช่วยแควนหน่อยดิ ไป
เอาไปรีดก่อนนะคะ
ช่วยแควนหน่อย ไม่ไหวเลย
แล้วก็เอาไปแบบไม่คงไม่แขวนขึ้นปงขึ้นป้ายเลย
สวยมาก
ดู
การ์ตูนอีกแล้ว
เล็กใหญ่มีค้ากันนะคะลูกค้าเล็กๆใหญ่ๆมีค้ากันหมดจ้ะแม่ ไม่ต้องห่วงความขาวของเรานะคะ ลูกค้า
ดีเทปเลยนะ
จะสะอาดไม่สะอาดดูที่ตะแกรงนะคะลูกค้า
เดี๋ยวไม่ทัน ลูกค้าข้างนอก
ดู
การ์ตูนโอ้โหเต็ม
ดูความน่ารักของการ์ตูนแม่
การ์ตูนจอครับการ์ตูน
ดูดิ อันนี้คืออะไรอะชิบะบะ
ดูคอก็รู้แล้วนะจ๊ะ
ใช่แล้วจ้า ชิบะนะคะ
แต่ช่วยแขวนพี่อะ
น่ารัก
ไม่ไหวเลย
ชิบะ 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 น่ารัก มี
อืม
นี่ อันนี้อะไร แชมเปี้ยน
คอยังตึงอะคอ
ป้ายก็มีนะแม่คะกันไปนะคะเอออันนี้น่ารักกับลูกค้า
ใส่หุ่น สวยมาก
ขาวจริง
สีขาวอะไม่แขวนเยอะนะลูกค้า
ใช่
ขี้เกียจ
ทำไมตอบสั้นจังอะ
เกียจ
ไม่ค่อยเยอะนะคะ ขี้เกียจ
เกียจใส่มิกกี้เมาส์ก็ไม่แขวนด้วยนะบอกให้
ให้มีปอมีปกด้วย
เล่นตัวหน่อยเล่นตัวหน่อยเล่นตัว
ขายดีอยู่แล้วแม่ ไม่ต้องห่วง
นี่ไหมเก็บไม่เก็บ
CK
เป็นเสื้อขาวแฟชั่นนะจ๊ะ
CK
เป็นเสื้อยืดแฟชั่นเดี๋ยวเขาเข้าใจผิด
เสื้อยืดแฟชั่นป้ายแอปเปิลค่ะ
นี่ มีแขวนซะด้วย
ใครมาดู
สวยแค่ไหนก็ไม่แขวน
ใครไม่ทันลูกรีวิวนะคะแจ้งแอดมินก็ได้เนาะว่า
อันนี้แพง
WTA นะเสื้อขาวป้ายแอปเปิลค่ะ ราคาปกติอยู่ที่ 35 ค่ะลูกค้าลูกรีวิวเหลือ 33 นะแม่ อย่ารอช้าใครขึ้น
ก็
ดูอยู่
ใส่ครับ
รีบอุ้ยน่ารักน่ารักหนูชอบ
ใส่เลยใส่ไม่ใส่เลย
ลูกค้าน่ารักมาก มารุโกะค่ะ แพงนะ
ใส่หุ่นใหญ่หุ่นใหญ่หุ่นอ้วน
มารุโกะ มารุโกะ
ไม่รู้จักใส่โม
มันคือการ์ตูนในนี่ไงการ์ตูนญี่ปุ่นไง
ไม่เฮียไม่รู้จัก
เวลา
อืม
ฟิล่าค่ะ งานบองงานแบรนด์ก็คือค้ากันไปนะแม่
มองไม่เห็นเหมือนกันนะก็ต้องไปดูข้างในเลย
ไปลุ้นกันเองได้เลย บางอันน่ะมันเป็นงานแบรนด์เหรอแม่แต่หนูบอกตรงหนูอ่านไม่ออก ไปอ่านกันเองเด้อ ดูลูกค้าน่ารัก
ไม่ยกมือ
เออ เป็นตับค่ะ รอดูกันนะคะลูกค้าไลน์นี้นะจะประมาณ2 ชั่วโมง
สวยมาก เล่นอยู่เล่นมืออยู่
<laughs> เร่งมืออยู่ค่ะ เดี๋ยวตอนประมาณช่วงท้ายๆอ่ะ มันจะเป็นแบบว่า
อันนี้เอาที่ฉันชอบนะไม่เกี่ยวกับความสวยนะฉันชอบ
พอช่วงท้ายๆเราจะเป็นแบบเร่ง speed ค่ะลูกค้า
อันนี้ไม่รู้นะเขาชอบแบบไหนแต่ผมชอบแบบ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเหนื่อยแล้ว
ส่วนของผม
แม่ เล็กใหญ่ผสมกันไป
นี่ฉันชอบแบบนี้
นี่ สกรีนนะคะลูกค้า
อันนี้เหมือนผู้หญิงผู้ชายปะเนี่ย
เป็นตับ น่ารักลูกค้า
ลูกค้าไอ้ไวๆลูกค้าข้างนอกเขานั่งรอแล้วนะจ๊ะ
เออลูกค้ารับเร็ว <laughs> พิมพ์รับได้เลยนะคะลูกค้า
ระวังหลังไมค์เขาแอปก่อนแอปก่อนด้วย
ใช่ เดี๋ยวหลังไมค์ไปก่อนนะแม่
สวยขนาดนี้ คิดช้าอดเลย
สวยแบบตีลังกา
นี่น้องหมี
นี่ลูกค้าเสื้อขาวอ่ะความง่ายของเสื้อขาวก็คือลูกค้าสามารถใส่กับอะไรก็ได้นะคะใส่เป็นข้างในข้างนอกใส่เสื้อคลุมอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยแล้วก็ adapt กับกางเกงได้ง่ายค่ะไม่ว่าจะเป็นกางเกงหรือกระโปรงก็คือง่ายเพราะสีขาวเข้ากับทุกสี
มาแล้วครับ
นี่จ้า ใหญ่ก็มีนะไม่ต้องห่วงว่าจะแบบไซส์จะเล็กแม่
ใส่จ้า
ระไซส์จ้ะ ระไซส์ แม่ที่เพิ่งเข้ามานะหนูแจ้งใหม่เนาะป้ายแอปเปิลนะคะลูกค้าป้ายแอปเปิลรหัส WTA นะคะลูกค้าเสื้อยืดขาวนะคะราคา 3,500 ลูกรีวิวเหลือ 33 ค่ะ ไปกันต่อแม่ลายเลยมีหมดเอาดู นี่คือ มันคือแบรนด์ของ MLB MLB สีขาวมีทั้งแบบล้วนแล้วก็สกรีนอะไรอย่างเงี้ยลูกค้ามีหมดเนาะแม่
ตัวแดง
ดูกันไปนะจ๊ะอยาก F ตอนไฮไลท์ก็ได้จ้ะ แต่โชว์กันทุกตัวกันอยู่แล้วลูกค้า หนูโชว์ทุกตัวนะ เครน
นี่ นี่อ่ะ
ใช่เปล่า <laughs> นี่เหมือนกันจ้ะนี่ก็มิกกี้จ้ะสู้เหมือนกันค่ะ นี่ก็มิกกี้นะคะ ซันก็มิกกี้สกินหน้าหลังเอ้ยสกรีน
เฮ้ยสาร่าด้วยโอ้โหซาร่า
หลังปักหน้า สกรีนหลังปักหน้าน่ารักมาก นี่จ้ะดอกไม้ ดอกไม้ หน้าค่ะหลังค่ะ หน้าหลังหน้าหลังหน้าหลัง ขี้ติดกิตตี้จ้า คิตตี้คิตตี้ลูกค้าคิตตี้ก็น่ารักนะจ๊ะเป็นสาวหวานได้เลย
สวยมากเลย
น่ารักนะนี่ดูดิลูกค้า
โอ้โห
ลายน่ารักน่ารักทั้งนั้นนะคะ
ไม่ที่ขาว
บอผิดหวังนะจ๊ะนะจ๊ะ ดู อู้ แม่ปักนะดูใกล้ๆได้เลย งานปักสวยจริง สกรีนปักบ้างสกรีนบ้างคละคละกันไปนะจ๊ะ ดูดิน่ารักไหม
อืม
น่ารักไหม สกรีน แม่ ทั้งสกรีนและติดเพชร น่ารักน่ารักดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้ ลูกค้ายังไม่ถึงครึ่งนึงเลยนะอย่าเพิ่งท้อนะแม่ค้ายังไม่ท้อเลย เหนื่อยนิดหน่อย แต่ก็ยังต้องไปต่อค่ะ สีขาว ดู เปิดกันทุกตัวแม่ทุกตัวจริงดูได้เลยเรียวๆสกรีนบ้างปักบ้างนะคะลูกค้า นี่ ใครแบบชอบสีขาวสีขาวเนี่ยใส่แล้วผ่องมากนะแม่ จริงๆบอกเลยว่าใส่แล้วผ่องมาก
โอ้บางกังน้ำสตาร์ใช่ปะไม่ใช่ ไอ้สโนอะไรนะ
จริงจังโอ้
กินจัง
ยหนูจะใส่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 
นี่ไงคู่กับมารุโกะนี่ไง
หนูจะใส่หนูจะใส่หนูอยากใส่
ทำไม
ลูกค้าน่ารักมาก สิ้นจังซีนาสุเกะนะคะ หิมะ ก็มา ฝากก่อนนะ
ไปอยู่ข้างใน
ดูแม่น่ารักเลย หลากหลายสกรีนเวอร์
สวยมาก ขายได้ทุกตัวเลยเนี่ย
ลูกค้านี่ดูภาษาอะไรก็ไม่รู้มันเขียนว่าซื้อหนูเถอะ <laughs> รับรีวิวมันเขียนแบบนี้ลูกค้า
แล้วเขียนเก็บเลยเปล่าต้องเก็บเลยด้วยนะ
เก็บเลยค่ะ
โอ้ยการ์ตูนเยอะนะจ๊ะ
นี่มันสกรีนลูกค้าอ่านออกไหมหนูอ่านแบบนี้เลย
มาอีกเป็นชุดอ่ะ
ไปแล้วเพลง
เพลงได้ไหม
โดนแน่ไม่ต้องห่วงอ่ะ
<laughs> โดนแน่ ขอบคุณค่ะ นี่ เต้นเลยนะเพลงอ่ะ แต่มันไม่เข้าใหม่นะเพลงอ่ะ ไม่ค่อยเข้าหรอก
เพลงอะเข้าเสียงเราไม่ค่อยเข้า
จริงเหรอ <laughs> อันนั้นดีใช่ไหมพี่
<laughs> อันเนี้ยประชด
สรุปลูกค้าเม้นมาใช่ค่ะเพลงดังมาก ไม่ได้ยินเลย
ได้ยินแต่เพลงค่ะ
นี่ลูกค้าอุ้ยน่ารักดูดิลูกค้าใส่กระโปรงอันนี้อย่างนี้เจิง ตอบ
ลูกค้าไปแล้วนะมันหาไม่ได้ขี้เกียจแล้ว เอาง่ายๆขี้เกียจโชว์แล้ว
เฮ้ย เยอะแบบเยอะแบบตะโกนอ่ะลูกค้า
อยากดูแม่ค้าเต้นก่อนค่ะ
อันนี้ใครเขียน
<laughs>
เนี่ยอดีเดิร์ดอดีเดิร์ด
อันนี้ใครเขียนเอ่ย
อดีเดิร์ด ไม่ใช่อดีดาส
ลูกค้าพิมพ์คำว่าละอะไรรับรีวิวปุ๊บคือพี่พาวิดพื้นโชว์เลย10 รอบ ใช่ไหมพี่พา
ไอยืนนี่ก็นั่ง
รับสิลูกค้าพิมพ์ว่ารับรีวิว นี่คือคอมเมนต์ที่หนูตามหานะคะ แต่ยังไม่มีคอมเมนต์
โอเค
นี่อ่ะดู
เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
ลูกค้า น่ารัก
อันนี้ตัวอะไร
ไม่รู้น่ารัก สกินน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอะลูกค้า เขาเรียกว่าอะไรโดนัลด์ดักหรอใช่ไหม
ไหน
ตัวเป็ดอะ
เดินมันจัด
ดอนดัก นี่
อะไรไม่กินมา
แม่ <laughs> อันนี้อ่านว่าเขาเรียกว่า
อืม
เมกิเบล นี่ ขาวใส่ง่าย
การ์ตูนออกเยอะมาก
ใส่อะไรก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ ซื้อเถอะ ซื้อหนูเถอะ อุ๊ยสวยนะแม่ ขาวมันมีแบบหลายเฉดนะลูกค้ามันไม่ได้เหลืองนะมันเป็นสีขาวนะ
มีไหมพรมแขนสั้นไหมคะ
ไหมพรมแขนสั้นมีของนะคะ
รีบไปแล้ว เพิ่งจะรีเมื่อกี้ลูกค้าย้อนดูนะครับลูกค้า
อ๋อเมื่อกี้
สี
อ๋อถามทำไมวะ ลูกค้ามีลูกรีวิวเมื่อกี้เลยค่ะแม่
สวยมาก
มีใช่สวยมากไปดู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  สวยจริง
ได้ส่วนลดอีก200นะลูกรีวิว
ใช่ได้ส่วนลดด้วย รีบแม่ไปดูรีวิวแล้วก็รีบ F เลย
เราจะได้ไม่ต้องเสียค่าขนส่งอีก
ใช่
200
น่ารักมาก
นี่น้องหมี
สวยจึ้ง สวยมาก F หนูหน่อย ช่วย support หนูหน่อย
ต้องทำเสียงด้วย
ช่วย support หนูหน่อยได้ไหมคะ
ทำไม่ช่วยแอร์แบบดูก็ไม่ได้พักผ่อนนะจ๊ะ
ใช่ช่วย F หนูหน่อยได้ไหมคะ
หนูยังไม่ได้นั่งนะ
หนูอยากแบบว่า รวบแล้วก็ส่งอะค่ะลูกค้าไม่อยากรวบเก็บไว้ นี่
แต่ว่าสวยไม่ผิดหวังเลย
ลูกค้าเสื้อขาวน่ารักนะแม่ มีขาวหลายเฉดนะแม่ไม่ใช่ว่าเหลืองนะเดี๋ยวหนูถ่าแบบเดี๋ยวเห็นของแล้วจะรู้ว่ามันสวยจริง เพราะว่าเรา โชว์กันเรียวๆทุกตัวอยู่แล้วนะแม่ เลอะก็เลอะ
แล้วเลย
ใช่เรียวๆกันเลยนะจ๊ะ ดูดิ น่ารักอ่ะตัวยิ้ม เราไม่ขึ้นไม้แล้วนะแม่เยอะไม่ไหวอะบอกเลย
อันนี้ออกเก็บออก
ตัวนี้ WTA ประมาณ200 40 250 บวกลบนะคะลูกค้าประมาณเนาะลูกค้า
ขึ้นมา
นี่จ้ะแต่น้ำหนักอันนี้เท่าไหร่คะพี่
40
40ค่ะลูกค้า40กิโลนะจ๊ะ
ไม่
40 กิโลจ้ะแม่
เออ
ไป
ไม่อีกแล้วมีพี่มีเรื่องมา
ออมิกลมา <laughs> เยอะมากบอกเลย
การ์ตูนมีเรื่องมาใหม่อีกแล้วเนี่ยน่ารักมาก
ทำไมวันนี้ยังไม่เห็น โดเลเลย ปกติมันจะมีโดเลด้วยนะน่ารักลูกค้า เธอดูเธอดูเธอดู
อันนี้โชว์ยังเนี่ย
สินจ้า หนูยังไม่ได้จับเลยมันอยู่ฝั่งพี่นะ สินจัง ใครไม่จังแต่ซินจังนะคะ อ้าวไม่มีหุ่น โอ้ยน่ารักโคตรพี่พายโยนหรือเปล่ามาถามหนูอะ ลูกค้าน่ารักมากเห็นไหมหนูบอกว่าทำไมโดเรมอนยังไม่ออกอันนี้คือมันรวมปะเนี่ย
รวมกับคิตตี้
โอ้น่ารักค่ะลูกค้าโดเรมอนคิตตี้ไมเมโลดี้แล้วก็ มันชื่ออะไรไม่รู้อ่ะสนุปปี้ คิตตี้หูลูกค้าโคตรน่ารักดู ดิ
ไหนเมื่อกี้ชินจังที่มันไหน
สกรีนหน้าหลังด้วยหนูเอาไว้นั่นนะหนูไม่ได้โยนไม่ใช่หรอ
เอามา
นี่
ใส่นี่คิตตี้คิตตี้คิตตี้
เมื่อกี้หนูไว้ไม่ได้เอาให้หรออ๋อใส่ไม่แขวนแล้ว
ใส่เนี่ย มาคุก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 
น่ารักมาก ซื้อเถอะซื้อเถอะแม่ เมื่อกี้หนูไลฟ์ไอ้นี่ไปนะแม่ไหมพรมแขนสั้นใครอยาก F ตามไป F กันได้เลยนะคะหนูไม่รู้ว่าไปหรือยัง
แต่แน่ๆหนูจะไปแล้ว
แต่หนู แม่เมื่อเช้าเหมือนว่าเห็นเขาว่า
นี่มันโชว์แล้ว
มีอีกนะ แต่ว่าไม่น่าจะหนักมั้ง ก็เลยไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นแต่ว่ามีจริงๆตามประกาศแล้วด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะแม่ๆ ดูแลสุขภาพนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยด้วยนะคะ
ไป โตไวๆไปแล้ว
ดู
ไปแล้ว
ทุกคนก็คือตกใจเหมือนกันหมดแม่ ดู น่ารักมาก
ตกใจแต่ก็ต้องขายของเหมือนเดิม
ใช่ตกใจก็ต้องขายของเหมือนเดิมนะคะแม่เพราะว่าเดี๋ยวไม่มีเงินค่ะแม่ ดูอุ้ยน่ารักอ่ะ แมว
เดี๋ยวจะเอาหรอก มันไม่สู้กับแมวด้วยนะ
เดี๋ยวเจอแมวหนูอ่ะ ลูกค้า น่ารัก
นี่อะไรการ์ตูนอะไรวะ
จะแบบเขาเรียกอะไรนะมีคลาสไซส์กันไปนะคะไม่ต้องกลัวว่าจะมีแต่ตัวเล็กเพราะหนูเปิดกันให้ดูทุกตัวว่ามีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ผสมกันไปนะคะลูกค้าแล้วก็หนูบอกเลยว่าลูกรีวิวเนี้ยใครได้ไปคุ้มมากเพราะว่าสกรีนแบบน่ารักมากนะคะลูกค้าไม่ว่าจะเป็น
อ่า
มิกกี้เมาส์นะคะหรือว่าจะเป็นมารุโกะชินจังคือเยอะมากแม่ ไปย้อนดูกันได้เลยใครมาทีหลัง ดูแม่ความแบบ น่ารักน่ารักอะแก ดู สกงสกรีนมีแบบตัวเปล่าก็มีนะไม่ใช่แบบสีแบบสกรีนอะ
ปืนก็มี
ใช่สีพื้นก็มีนะ แต่ว่า
ส่วนมากลายเยอะ
เป็นเสื้อพื้นขาวมิกกี้เมาส์ ฮึบ เอา
ส่วนมากจะออกลายนะลูกค้า
นี่ค่ะ ใช่ออกลายเยอะด้วยแต่ว่าไม่ได้เป็นลายแบบอีเลเคค่ะเด้อแม่สวยเด้ เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เซรามูน
น้องหมา
เซรามูนเหรอ
แล้วดักป่ะพี่เออเซเลอร์มูนนี่หว่าน่ารักมาก เหมือนโดนัลด์ดักเลยอ่ะ
<laughs> ข้างหลังไง
ปีกเหมือนโดนัลด์ดักเลย อ่ะดูสิลายเยอะด้วย
ตัวนี้เท่ ตัวนี้เท่
น่ารักแบบ พี่
จะ
ดูดิลายเยอะอยู่นะอย่าว่าลายสวยด้วยประเด็นน่ะ
เอ๊ะจะหมดละ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
จะได้นั่งแล้ว
แม่ค้าใกล้เป็นลมแล้วจ้าลูกค้าแม่เอฟจ้า นี่ค่ะ
ตัวนี้
แม่ ช่วย support หนูหน่อย ช่วย support หนูหน่อยนิดนึงนะ 3,300นะแม่นะ 3,300 F หน่อย นี่ Adidas
เอ๊ะไงแบรนด์อะไรนะ
ซูฟิล
สู่อะไรนะ สู่พิมพ์
ซูฟิลซูฟิล
สู่พี่หมีพี่สู่พี่หมี
<laughs> โอ้โห
<laughs>
จีนมาเลย
สู้พี่หมีสู้พี่ไม้ อ๋อตกหมดแล้ว
ไนกี้ แต่เราไก่ชนะแล้ว
เร็ว
ใจเด้อ
เร็ว ลูกค้า
ต่อไปไหมนะ
แจ้งราคากันอีกทีลูกค้าจ๋าเสื้อยืดสีขาวนะคะป้ายแอปเปิลนะคะราคาอยู่ที่ 3,500 ลูกรีวิวเหลือ 33 ใกล้จะหมดแล้วแม่
น่ารักกันนั้นเนี่ยใส่ปันเพื่อนเนี่ยยังได้เลยนั่นแหละ
ไหนอ่ะ หนูโยนทางไหนไป
แปะโยนไปนะ ตัวเฮีย
เยอะจัดน่ารักเยอะจัด
ได้
<laughs>
น่ารักกันเนี่ยปันเพื่อนได้เลยนั่นปันคนได้เลย
หนูคิดว่าหนูโยนแล้วพี่บอกน่ารัก นี่ลูกค้าลายเยอะมาก ดูในรีวิวได้เลยว่าลายเยอะมากเดี๋ยวเราไปโชว์ตัวกันนะคะว่ามีความงานน่ารักแบบไหนบ้างนะคะ ลูกค้าพี่ตามหนูมาหน่อยค่ะ
อ่านพี่โต้ง
ลูกค้างานทั้งในหุ่นนะคะ แล้วก็ในราวคือน่ารักมาก นั่นแหละวางไว้กันเลย
ข้าวๆพ่อข้าวๆพ่อ
นี่เนาะหนูไปให้ดูคร่าวๆนะคะ เพราะว่าเสื้อสีขาวเยอะมาก ราคา 35 ลูกรีวิวเหลือ 33 แม่ ลูกรีวิวเหลือ 33 แล้วบอกเลยว่าลูกเนี้ยคือ การ์ตูนฉ่ำมากนะคะ สกรีนสวยน่ารักมากแม่33 แม่สำหรับลูกนี้นะคะ ลูกรีวิวเนาะราคารีวิว 3,300 นะคะ ราคาปกติ 35สำหรับป้าย แอปเปิล นะคะ ดูสินค้าเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะ ดูดิว่าแม่ความมิกกี้ความการ์ตูน
เสื้อวง
ความน่ารักนะคะ ลูกค้าใครอยากได้สินค้าตัวไหนนะคะ ก็คือสอบถามกันเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ฝั่งนี้นะคะก็จะมีทั้งชินจังค่ะลูกค้ามิกกี้นะคะ แล้วก็มารุโกะรวมไปถึงโดเรมอนนะคะคิตตี้ไมเมโลดี้คือเยอะมากแม่หนูจำชื่อมันไม่ได้แล้วนะใครอยากได้นะคะ ตัวนี้รหัส WTA นะคะราคา 3,500 ค่ะลูกค้าลูกรีวิว
โอเคขอบคุณครับ
3,300 นะคะ ขออนุญาตลาไปก่อนจ้าบ๊ายบายค่ะ